แม่ย่าผูกแขนเอาลูกไผ่ แม่ย่าผูกแขนเอาลูกไผ่ ลูกชายก็จับเอานะแม่ แม่ย่าผูกแขนเอา จับเอานะแม่เสี่ยวนั่น เออ จับเอา เออ หายแล้วเฮ้ย ย่าผูกแขนเอานะ หายแล้ว
เป็นหกโค้งใส่
เป็นหกโค้งใส่ลูกเต้าเลย
เฮ้ย
ปริญญาพากระสอบจะรวดสองแขน
อ่ะ จับเอง
เอาเด้อ เอ้ย ปู่ผูกแขนหับจับแขนเอาแล้วเป็นลูกไผ่ครับ ลูกไผ่คูณได้ ปู่ผูกแขน เฮ้ย ลูกไผ่กับย่าคือหน้าคือกันแท้
โอ้ ทุกคนจะได้เป็น
เนาะ หน้าคือกันนะ เออ
สิได้อยู่ครอบครัวเดียวกัน
เออ หน้าคือกัน เอา ปู่กับย่าผูกแขนให้มีความรู้สึกจังได๋บัดนี้ ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ
น้ำตาไหล
เหลือแต่หาบน้ำเข้าเฮือนเท่านั้นได๋
น้ำตาอยากย้อย
หาทางบ่ได้โว้ย
นางอำมาลาเฮ็ดกะสีม่วงพุ้น กลัวที่ไหน เออ สวยและรวยมาก สาวลอยสิผูกแขน ให้ได้ผัวผู้ฮู้ ให้ได้สู้ แซ่บบ่เฒ่า กินอย่างเดียวเลย
แซ่บพี่น้อง คนบ้านบ่าวเป้แซ่บ เจ๊อำมาลาลุกเฮ็ดแต่ตี 4 นะ
แม่น ลูกไผ่เพิ่นเฮ็ดกะแซ่บอยู่ดอก
ตั้งแต่ตี 4
แม่ย่ากะภูมิใจลูกไผ่มาฮอดบ้านฮอดเฮือน อมยิ้มเปื่อยๆ ทั้งย่าทั้งลูกไผ่
สิรัดขามันก่อน
<laughs>
ว่าไปนะเจ้าค่ะเนาะ เขาเจ้าก็ต้อนรับดีอยู่พี่น้อง
เออ ก็เบิดดีส่ำนี้ล่ะ
ควรมาแต่ไกลอยู่เจ้าค่ะ
เจ้าสิอยู่ เจ้าหาบน้ำเป็นเฮือนหรอบ่
เจ้าน่ะอยู่ 3 มื้อ 3 คืนใด พวกเฮาสิเมือใด
มันก็ได้คืนหนึ่ง
เออ อีกสอง
โย
ก็ยังหาบกระแบกกระตุกขึ้นก็ได้ เดี๋ยวมันอยู่นี่กระตุกน้ำดื่ม
กินกินพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็กำลังบรรเลงเสียงเพลง ข้าวปุ้นแซ่บเนาะ ข้าวปุ้นแซ่บ นางเฒ่าได้กินอย่างเดียวนะคะ เอา เมียผูกผัวแล้วกับผัวผูกเมียบัดนี้ เอาผูก ผูกเร็ว
ๆ ผูกก็ได้ บ่ผูกไม่หัก
ฮะ
สิมาผูกในโต
อ้าว กะผูกแขนหักจับแขนเอา พ่อปู่แม่ย่ากะผูกเอาแล้วเรียบร้อย เออ ทั้งผูกทั้งยิ้ม สีม่วงคือกันบ่ เอาใบกล้วยนั่นแหละ เอาใบกล้วยนั่นแหละ
ได้ใบม่วง
ได้ใบกล้วย
เดี๋ยวใบกล้วย
มันได้ใบดอลลาร์ เออ
เอาเด้อ มาอยู่เฮือนอยู่ซานเด้อ ไผ่เอ้ย 3 มื้อจังเมือ
จบอันนี้เฮ้ย จบอันนี้ จับไปแน่สู
จับไปแน่
ยังไม่ไปจากสู
เอาบ่ สรุปแล้วสิได้ส่งไพ่ไว้อีหลีบ่ เอาก็สิเมือแต่เฮาบ่
เออ สิเมือแต่เฮา
เอ้า ตายเลย
แจนนะมือจะได้ประทานวิคลาม
3 มื้อ 3 คืน
มารับข่อย 3 คืน
3 มื้อสิมาหับมัน
บ่เล่ เพิ่นว่าสิมาหับแล้ว ไกลปานนี้นั่งรถเมือเองนะคะ เออ รถสายทางก็มี นั่งรถ 3-4 ชั่วโมงบ่ได้ว่าเด้ เมื่อย นางมาตามหารักพี่น้องเอ้ย นางมาตามหารัก ข้ามทะเล ข้ามมหาสมุทร ข้ามน้ำ ข้ามอิหยังนะก็สู้ตายนะคะ พายเรือข้ามแก่งก็สู้ตายค่ะ ฝนตกกะแข่งน้ำแข็ง อ่ะ เมื่อคืนนี่เป็นจั่งใด เมื่อคืนนี่จัดแล้วบ่ บ่ เฮ้ย เมื่อคืนมันได้จัดอยู่บ่เฮ้ย
จังหวะ
หาพาแต่เรื่องเดียวเจวลาโอ้ย
บ่ได้พ้อกันดนเนาะ
ตั้งใจมานี่ก็อยากฮู้เรื่องเดียวว่ามันสิได้หรือไม่ได้เนาะ
แม่น
ซ้อมสะระแหน่
ข่อยผักตบแล้วข่อย
ผักเสริม
อันนี้ผักตบ
มีผักตบมาพร้อมนะคะ
แม่ซีก็บ่ได้มาเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นพามานำเจ๊เจ๊
แม่มันพามาผูกแขน 100,000 แสนสาหัส เอาผูกแขน 3-4 แสนกินให้คุ้มเด้อสู ตูดกินเบิดมื้อเบิดเว็นนี่นะ เสื้อคอขาดนะ เฉลี่ยมาโลด 300,000 ก็ได้เบียร์สามลัง
นี่เด้ ก็ได้สองลังอยู่นี่นะ
สามลังเลยนี่ เบียร์ลังละ 300 อะ จักหน่อยเพิ่นก็สิได้ยาวเสียงเพลงเสียงลำอะไรพี่น้องเพิ่นก็อยากเต้นอยากม่วน แต่คันคือสิไอ้อกหักได้จังใดนี่คือสิบ่ได้ดอก ถ้าเบิ่งรอบข้างแล้วเดี๋ยวคือสิมีแต่เต้ยอย่างเดียว ขอแต่เพลงเดียวอยู่เบิดคืน <laughs> อกหักได้จังใดบ่ได้เป็น
อยากกินข้าวปุ้น ข้อยยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินข้าวปุ้น ผัวเพิ่นว่าอย่าพากิน ก็จะหาเฮ้อ
อ๋อ
ประมาณ 2 โมงพุ่นแหละ
ปลาดุก นั่นปลาดุก
บ่แม่นปลาดุก
แล้วบ่กินปลาดุกได้เช้านี้ เรากินแต่ปลานิล
เอ้ย อ๋อ ที่นั่นบ่กินปลาดุก บ่แม่น
อยากกินน้ำปลาค่อ
เออ อยู่หนาเ
ไปหา
มาเฮ้อเลยนะ
ว่าจะไปหากินมาให้เมียเลยนะคะ
นะคะ เมือแล้วก็สิบ่ได้ต้อนราคากัน
เอาสิเมือจักโมง
จะฮู้อยู่ว่าแถวนี้แมงเงาแมง
บอย
มีไรเบิด
เอาสิเมือจักโมง เอาน่ะสิเมือจักโมง
จักหน่อยเขาก็เมือแล้ว
เที่ยงเนาะ เมือเที่ยง ส่วนอีไพ่กับปะไว้ นั่งรถหินกาวเมือมื้อฮื้อนั่น
มาอยู่ข้างเว้นข้างคืนเด้อ จะมีนัดนะ
แล้วเขาว่าจะแก่
เออ ให้อยู่นี่ ฉันน่ะสิเมือเนาะ
แล้วก็มื้อครบ 3 มื้อให้เป้ส่งขึ้นรถสองแถวเมือบ่ยากดอก
ส่งรถหินกาวนะก็ได้ รถแก่หินกาวนะ
รถแก่ไม้เป็นหยัง รถพ่วงแก่ไม้
ขี่น้ำบอสเพื่อได้ขี่มังต้องแก่หินกาวบอสข้างหลังนะ เออ ขากลับก็บ่ได้แก่หยังเด้ เอามากับบ่ได้ดอก
เพื่อนสั่งเดียว
เอาก็มา
เฮ้ย แม่ย่ากับพ่อปู่ผูกแขนให้มีความรู้สึกจังใด เพิ่นกาทั้งผูกทั้งยิ้มได้ ย่าก็ได้ แต่ว่าไอ้ บ่ แต่ว่าคันว่าผู้ใดผูกแขนให้กา เอาเด้อลูกไผ่เด้อ ว่าซั่น เอาเด้อลูกไผ่เอ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อ ค้ำคูณเด้อลูกไผ่เอ้ย ว่าซั่น ผู้เฒ่าเบิดเฮือนผูกแขนก็เอิ้นลูกไผ่สุคนใด ได้ย่าเบิดบ้าน
สัมภาษณ์เรา สัมภาษณ์เราก่อน เรารู้สึกจังไดคือว่ามาฮอดพี้
รู้สึกจังไดคะ
ก็รู้สึกดีใจหลายพี่น้อง เพราะว่าที่เจมาลาเพิ่นเป้ก็ลุ้นอยู่ว่าเพิ่นสิมา สิได้มาบ่ สุดท้ายเพิ่นก็ได้มา บ่าวเป้ก็ภูมิใจหลาย ยินดีต้อนรับพี่น้อง
ท้าว ฉันสิถามเธอนะ เธอจื่อย่าได้จักคนแล้ว เธอจื่อย่าได้จักคนแล้ว ผูกแขนนะย่าเบิดเฮือนใด
ว่า
เอิ้นผิดเขาไหมใด
ว่าแม่นอันนกเอี้ยงเสียง มีแต่ย่านกแต่ย่า ว่าอีหยังว่าย่าหลาย
มีแต่ย่าหลายเจ้า
เออ
สรุปแล้วย่าเบิดบ้าน
โอเคจ้ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สิได้อำลาพาจากแล้วพอแล้วพี่น้อง เพิ่นจะเปิดเพลง <laughs> เพิ่นจะบรรเลงจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ส่งไพ่ขึ้นเฮือนเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิได้เมือแล้วก็ปะไพ่อยู่ 3 มื้อ 3 คืน ตามฮีตตามคองจ้ะ แล้วก็ให้เพิ่นนั่งรถหินกาวเมืออีกมื้อหนึ่ง โอเคจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่น้องค่ะ
จ้า
กันนะเจ้าค่ะ ผิดพลาดประการใดนะเจ้าค่ะนะ ทางด้านวาจาแล้วก็หลายๆ อย่างนะเจ้าค่ะเนาะ เออ ก็สิได้เมือนำกันคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้า สวัสดีค่ะ
สบายดี